นะหนึ่งทุกข์สองหาสาเหตุของมัน สามอริยสัจสี่คือความดับ ไม่เหลือแห่งทุกข์ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้ว เหตุที่เกิดแห่งทุกข์นี่คืออะไรอริยสัจข้อที่สองอริยสัจข้อที่สามก็คือ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์มีทางไหนที่จะดับทุกข์ได้ครับ แล้วก็อริยสัจข้อที่สี่อริยสัจสี่คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดับไม่สิ้น เชื้อไม่เหลือสิ่งมีไหม ภิกษุทั้งหลายว่าเหตุนั้น ในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคะกรรม อันเป็นเครื่องทำให้รู้ว่า ทุกข์เนี่ยเป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึง ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ พระกล่าวให้ถามเราก็ถามเรื่องความทุกข์อริยสัจสี่ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไรความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากก็เป็นทุกข์ความสูญเสียก็เป็นทุกข์ ก็ลองนึกว่า สิ่งที่เราหามาได้ เกิดขึ้นมาหามาได้ รับมาเก็บไว้ หวงแหนหวงกั้นไม่อยากให้มันพลาด ไม่อยากให้มันจากเมื่อมันเกิดความเสื่อมสลายไป เราไม่ทำใจก็เป็นทุกข์สูญเสียจากคนรักสูญเสียสิ่งของ ที่เรารักพัดพราก จากสิ่งที่เรารักนี่ก็เลยเป็นอริยสัจ ทุกข์ ความเกิด ความเจ็บไข้เสียอกเสียใจก็เป็นทุกข์ล้วนแต่มีความทุกข์ เมื่อเรารู้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว คนส่วนมากเราก็สังเกต หากคนที่ไม่ ได้ศึกษาเรื่องอริยสัจสี่ไม่รู้แจ้งเรื่องอริยสัจสี่ เขาจะทุกข์กายทุกข์ใจ ตนทำใจได้มา ได้ของสิ่งของอะไรมาก็ยึดมั่น โลกก็ของเราสามีก็ของเราภรรยาก็ของเรารถก็ของเราบ้านก็ของเราสิ่งของต่างๆเป็นของเราหมดจิตใจยึดแต่เขาไม่รู้ ซึ้งถึงความทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นประดังมาเข้าสู่จิตสู่ใจของเขา เมื่อเขาไม่รู้ก็ยึดมั่นของสิ่งนั้นว่าเป็นสรณะไม่อยากมัน พัดพรากไม่อยากมันจาก ไม่อยากมันสูญสิ้นไป เมื่อสูญสิ้นเกิดความ สูญสลาย หรือว่าหายไปเสื่อมไปเขาก็เกิดความทุกข์อยู่ร่ำไปนี่แหละนอกจากทุกข์นอกจากสุขเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นชาวพุทธเราต้องเรียนรู้สิ่งไหนที่ เป็นสรณะเป็นแก่นสารเป็นที่พึ่ง สิ่งไหนที่พึ่งได้สิ่งไหนที่จะสามารถที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้ออกจากความทุกข์ได้เราต้องศึกษาสิ่งนั้น อย่าไปหลง ในเรื่องของ สิ่งที่เป็นแก่เป็นสารสาระแก่สาร เราก็จะเสียเวลาเปล่าไปสูญเปล่าไป เรื่องนี้และสิ่งเราต้องศึกษาเรียนรู้เข้าใจ และหาทางถ้าเราเห็น มีมากก็ทุกข์มากไม่มีก็เป็นทุกข์ อย่างเราอยู่นี่เป็นพระเป็นสมณะเป็นพระภิกษุสามสามเณร เป็นผู้ออกจากเรือนแล้วไม่เกี่ยวข้องซึ่งแล้ว ไม่มีรถลาบ้านช่องไม่มีลูกไม่มีภรรยาไม่มีที่ดินไม่มีทรัพย์สินต้องหวงแหนเขาก็จะน้อยน้อยลงน้อยลง อย่างญาติโยมเขามีอยู่ นะเขาก็นอนกอดกองทุกข์อยู่เขาไม่รู้ซึ้งถึงความทุกข์เราไม่มีเราก็ไม่ค่อยทุกข์ วันวันก็เป็นเพียงสมณะหาเรื่องแก้นี้ปากเองของตัวเองแล้วก็สร้างคุณงามความดีศึกษาธรรมะไปชีวิตของคนเราก็จะปลอดโปร่งไปกับเขา ถ้าเราออกมาแล้วจิตใจเราไม่ออกมาไปเกี่ยวข้องไปข้องแวะไปยึดติดอะไรสิ่งหลักเราก็ทุกข์ออกมาแต่กายแต่จิตใจเราไม่ได้ออกมา เพราะฉะนั้นการวางจิตวางใจ ของเราเป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องศึกษาเรียนรู้สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตจิตใจเราเราต้องพิจารณา เอาเฉพาะสิ่งจำเป็น ก็อยู่แบบสันโดษน้อยๆตามมีตามได้ของเราเนี่ย พอใจในสิ่งที่เรามีพอดีในสิ่งที่เราได้พอใจในสิ่งที่เราเป็นร่มเย็นในสิ่งที่เป็นอยู่ถ้าบุคคล รู้จักความทุกข์เหตุเกิดแห่งทุกข์มีทางไหนที่จะดับทุกข์อะไรบ้างที่ดับทุกข์ไม่เหลือเลยบุคคลนั้นความทุกข์ก็จะน้อยลงท่านบอกว่าบุคคลมีทุกข์เท่า ภูเขา มีมีความทุกข์เท่าภูเขาเนี่ยก็จะเหลือเท่าดอกบัวมันก็จะน้อยลงนะมันก็จะไม่ค่อย มีทุกข์มาประดับประดาให้เรา เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจมากไปเพราะฉะนั้น วันเวลาที่เหลืออยู่ทุกวันที่เราอยู่ก็พยายาม อย่าขาดในการบำเพ็ญเจริญกุศลสร้างคุณงามความดี ให้กับตัวเองเพราะว่าไม่มีใครทำให้เรานอกจากตัวเราเอง เรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นไม่มีใครมาแบกไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครมาแบกมาหามไม่แบกเอาไป เหมือนกับสิ่งของบุคคลใดทำไว้ย่อมได้รับสิ่งของคนนั้นเป็นกรรมเป็นมรดกของ แต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นเราเพ่งพินิจ พิจารณา ให้เห็นแก่สาร ในการบวชถ้าเราพินิจพิจารณาทุกวันนี้ ก็ถือว่าเรา ได้ เข้าใจในเรื่องการศึกษาธรรมะเพราะฉะนั้นแล้วการบวชของเราก็จะไม่เป็นหมันจะไม่สูญเปล่าไปเวลาที่เหลืออยู่เราใช้ได้แรงเรามีอยู่ ก็จะเกิดประโยชน์ในการ บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่าน อย่างผู้พูดนี้ก็เป็นแค่ผู้ชี้แนะแนวทาง ให้ทำแทนไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้เราต้องช่วยเหลือตัวเราเองกระทำเองเหมือนกับเรากินข้าว หุงข้าวใช้คนอื่นกินให้เคี้ยวให้ มันไม่อิ่มมันตกถึงท้องเราเราต้องทำเองเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องคุณงามความดีเรื่องสร้างบารมีเราต้องทำกระทำเองเป็นของเฉพาะ ตัว เป็นของเฉพาะตัวเฉพาะตนของใครของมันเพราะฉะนั้นเราก็อย่าอย่าขี้เกียจ อย่า ทำวันทำประการผู้มีโอกาสมีเวลา ทำสะสมเดือนเล็กวันละน้อยไปสักวันหนึ่งเมื่อวันคืนโลกไปโลกไปเวลาโลกไปมันก็จะมากไปเองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญทุกท่าน ที่ได้ ร่วมกันเจริญกุศล แล้วก็ลำดับต่อไปเราก็ค่อยขยับขยับขยายสมาธิออกมาอธิษฐานจิตให้กับตัวเราเองลักษณะเรากินข้าว เมื่อเรากินข้าวเข้าไปแล้วมีเรี่ยวแรงร่างกายแล้วเราจะไปทำอะไรก็ได้ไปช่วยเหลือใครก็ได้ก็บุญกุศลเราขยายให้ตัวเราเองก่อนเมื่อเราได้ เรี่ยวแรงแล้วเราไปช่วยคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าไปทำอะไรให้คนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ให้ตัวเองกล้าหาญตามที่ใจเราปรารถนาสักครู่ แล้วเราก็ค่อยขยับขยายสมาธิออก ในจิตของเราเนี่ย เอา จิตของเรา ส่งไปให้บิดามารดาครูบาอาจารย์ด้วยความรักความเมตตาความหวังดีญาติมิตรทั้งพี่น้องหญิงพี่น้องชายวงศาคณาญาติที่เป็นญาติพี่น้องของเราและก็เป็นมนุษย์ที่เกิดแก่เจ็บตายและก็ตามเราทั้งหลาย ให้เขาเหล่านั้นได้มีส่วนอานิสงส์ผลบุญในการเจริญกุศลครั้งนี้ของเราด้วยหากเขาเหล่านั้นทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากเขามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็แผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตา ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาภยาปัญจ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิจา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นเจ้ามนุษย์ ที่เกิดเป็นอนัตตา ที่เกิดเป็นสังเสสตา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัว เถิดข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันโปรดเถิดจงทานงานทานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของเราทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวาขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ทันทะโยปิจังตาคาทังโย นังเย อิมินา ยะเมนะอุปาทายะพุทธปะ ตาริโยปะคาราตามังตปิยาตายะตาปิยามะมังสุริโย
จันทิมาราชา
พุทธวันตานารังติยาพระมมาลาจารินาจตุโลกามาลาจเทวตายโมมิตัมมานุสัจจมาจาตาเวริกาติยาสเวสตาตุมิโหตุยานิกาตานิเน
สุขังสติวิทังเกตุ
ปิปังปะเตกโตวะตังวินานุยะตังเมนะอิมินาอุทิเตนะจติปะหันตุปะเตวะตังอุปาทานังเตนะนังเยสตาเนนะธรรมยาวะนิพพานันโตมามังสัพสุตาปะตาเยวะตาตาโตปะเวปะเวอุชุติตาตาตุปายาสเวโตยามินะมาลาลัมปันโตโนรัตตาโตตาริเยโตเมมุตาเตภาวะโตนะมุตตโมนะโนวะโตตโม
นะโทปัจเจก
พุทโธจักขังโฆนะโตตโรมะมันเตสุต
ตานุภาเวนะมาโล
กัสสังลาพันตุมา กุศลบุญใด
กุศลบุญใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ขอกุศลผลบุญนั้น
ขอกุศลผลบุญนั้น
จงเป็นพลวะ
จงเป็นพลวะ
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
เป็นอุปนิสัย
เป็นอุปนิสัย
ตามส่ง
ตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เกิดสติปัญญาญาณ
เกิดสติปัญญาญาณ
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในคำสั่งสอน
ในคำสั่งสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างนี้
จงถึงความพ้นทุกข์
จงถึงความพ้นทุกข์
จนถึงบรมสุข
จงบรมสุข
กล่าวคือ
กล่าวคือ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันชาตินี้
และอนาคตกาล
และอนาคตกาล
อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ คงจะสมควรแก่เวลาการทำวัตรเย็น